สวัสดีครับ มาชมรีวิวของพัดลมตั้งโต๊ะขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้เป็นพัดลมตั้งโต๊ะรุ่น HT-PS20M1 ขนาด 8 นิ้ว รุ่น Cyclone Fan นะครับ ตัวนี้เป็นสีฟ้าจริงๆมีหลายสีนะครับ สามารถดูตามลิงก์ใต้คลิปได้เลย ผมซื้อตัวนี้มาเพื่อที่จะวางตั้งโต๊ะที่ทำงานนะครับ ประกัน 3 ปี ตัวนี้ค่อนข้างโอเค กระแสตอบรับดีครับ ใช้ไฟ 220 โวลต์ น้ำหนักตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่อง 1.9 กิโลโอ้ตัวนี้หนักค่อนข้างเยอะนะ ผมทดสอบแล้วไม่แน่ใจว่าความหนักมากๆเนี่ยมันดีหรือเปล่า แต่ว่าที่แน่ๆ วางตั้งเอาไว้ไม่สั่นแน่นอนนะครับ จากการใช้งานและสัมผัสนะครับ โอ้โห น้ำหนักเยอะมากเนี่ยครับ น้ำหนักเยอะจริงๆ ตัวเครื่องที่ให้มาน้ำหนักเยอะขนาดนี้ แต่ไม่มีหูหิ้วนะครับ เท่าที่ผมดูไม่มีหูหิ้วซ้ายขวาเนี่ยครับ ลองดูนะ ตัวเครื่องจะประมาณนี้ เวลาที่เราใช้งานถ้าเกิดว่าจะก้มก้มไม่ได้แล้วนะครับ ก้มไปกว่านี้ไม่ได้ละ ฉะนั้นจะได้แค่เงย 1 2 3 4 5 6 6 step นะครับสำหรับการเงย เอามาพัดหรือก็เอามาเป่าควันขึ้นอะไรประมาณนี้โอเคนะ แรงดีนะครับ 1 2 3 4 5 6 เนี่ยครับ มอเตอร์ด้านหลัง มอเตอร์ขนาดใหญ่น้ำหนักเยอะมากๆนะครับสำหรับด้านหลังก็ประมาณนี้ มีสวิตช์อยู่ทั้งหมด 3 step 0 1 2 3 นะครับ อันนี้เป็นปิดช่องน็อตเฉยๆไม่มีอะไร สายไฟให้มาขนาด2คูณ 0.5 มิลลิเมตรนะครับ ไม่มีปัญหา ความยาวสายไฟอยู่ที่ประมาณ 2.5 เมตรนะครับ ลองเปิดฟังเสียงนะครับ step 1 step 1นี่ก็คือเสียงดังแล้วนะครับ แต่ไม่มาก เนี่ยนะครับ ลมค่อนข้างแรงเนี่ยแรงมากๆเลย แรงเกือบจะเท่าพัดลมตั้งโต๊ะขนาดใหญ่ที่ตั้งเอาไว้เป่าประมาณ 16 นิ้วอะไรประมาณนี้ครับ ลมแรงค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าพัดลมตัวมอเตอร์เข้าความเร็วสูงนะครับ เบอร์ 2มาแล้วครับ แรงไหมแรงมากๆเลยนะครับ เบอร์ 3 นี่คือสุดๆแล้วนะครับ โอ้โห ถือว่าแรงครับ เดี๋ยวลองด้วยทิชชู่แบบนี้ให้เห็นอีกทีหนึ่งนะครับ เบอร์ 1 เบอร์ 2 3 ค่อนข้างแรงนะครับ แรงมากๆ ซึ่งก็เสียงดังด้วย ก็ถือว่าแรงสุดๆนะครับ ตัวข้อมูลเขียนเอาไว้ว่า 220 โวลต์ 19 วัตต์ครับ โดยรวมๆโอเคมากๆ ดูเหมือนว่าจะเหมาะกับเอาไว้แขวนนะครับเนี่ยที่เขาให้มา เอาไว้แขวนผนัง ตัวนี้แขวนผนังแล้วก็เป่าลงมามากกว่า นะครับ เป่าด้านข้าง เป่าซ้าย เป่าขวา แต่เป่าซ้ายขวาไม่ได้นะ พอแขวนผนังแล้วเนี่ยได้แค่ขึ้นกับลงนะครับ สมมุติว่าเราเอาตัวนี้ไปแขวนผนัง ก็จะอยู่ท่านี้แขวนเอาไว้ติดผนัง ก็จะได้แค่ขึ้นกับลง ลงสุด แล้วก็ ขึ้นได้สุดแนวตรงตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ เขาไม่ได้ให้เอาไว้ถือเนื่องจากว่าไม่มีหูหิ้วตรงนี้เอาไว้แขวนอย่างเดียว แขวนคว่ำลงแบบนี้นะครับ หรือจะวางตั้งก็ได้ มีหมุดเป็นหมุดยางให้4หมุด ก็น่าจะโอเค หรือแขวนก็ได้ โดยรวม เขา เสริมตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ เสริมน็อตมาให้ด้วย เพื่อที่จะให้แข็งแรงกับการแขวนนะ ถ้าแขวนท่าเนี่ยที่แน่ๆตรงนี้อาจจะง้างออกมาเขาก็ให้น็อตมา เพื่อให้เหมาะกับการแขวนท่านี้อยู่นะครับ แขวนผนังท่านี้มันจะงัด โดยรวมก็โอเคครับ ถ้าไม่ติดตรงน้ำหนักเยอะแล้วก็เสียงดังไม่มีหูหิ้วนะครับ ประมาณนี้ถ้าเกิดท่านใดที่จะเอามาใช้งานก็โหต้องคำนึงถึงเรื่องเสียงนะ เอาไว้ในห้องนอนไม่เหมาะนะครับ เสียงดังมาก ถ้าเกิดว่าจะเอาไว้ในห้องนอนแนะนำเป็นพัดลมเสียงเงียบต่างหาก ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยผมว่า ตามครัวร้านอาหารหรือโรงงานนี่น่าจะโอเคครับ เสียงมันดังจริงๆ ก็เอามาฝากเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไหนต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการสอบถามก็พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ได้เลย หรือจะตามเข้าไปตามลิงก์ใต้คลิป เพื่อไปดูคอมเมนต์ของคนที่ซื้อแล้วก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาจากร้านค้าออนไลน์ สามารถสั่งซื้อได้ 2 วันส่งถึงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ